ฟังนะเดี๋ยวฉันจะ move ไปทางโน้น เดี๋ยวฉันจะ move ไปฝั่งโน้น ไม่ไหวแล้ว ใจละ ร้อนความจัง อ่านแน่เริ่มอ่านแน่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่ถ่ายไม่ได้คนอื่น ข้างๆก็คนบอก
ได้พูดครบหรือยังเลย ข้างหน้า สองสอง จะมีว่าตามแค่นั้นรับทุกคนว่าตามพร้อมกัน
ไม่ต้องใช้โปรเทคชั่นเลยนะเดี๋ยวยืนตรงนี้เลย เอามันคนละขั้น เดี๋ยวหล่น
โท พิคเนศวโต มหาทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยัง ปะสิทธิเท นะโมเม ทีปา จะกุหัง สักกาละวันทนัง สูปา พยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สัพพะวารัง อุทะกังวะระ สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติสุขะโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีพุทธา แค่ถูกพร้อมแล้วนะฮะ คราวนี้สองสองชุดครับ ธูปพอไหมไม่พอจุดใหม่ได้เอาอีกไหมเอาอีกปะ เชิญประธานพิธีจุดจุดเงินเทียนทองหน้าโต๊ะบูชา ให้หน่อยทีวีธรรมะ เดี๋ยวเรากลับแบบนี้นะ ตามวางกันเยอะ ตั้งนะโมสามจบครับ
ดูแลแม่ไม่ได้ดูแลพ่อก่อนนะตอนนี้ ใช่ อะไรนะคะ
โอ้ เพื่อพระพุทธศาสนา ที่ได้สวดมนต์มาในวันนี้ ได้สักการมา ด้วยสักการะ ที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้านี้แล้ว ขอให้ทุกพระองค์เข้าไป ก็ขอให้เจริญด้วย อายุวรรณะ สุขะภาละ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จ สมดังความปรารถนา เดี๋ยวขอคุณจะตรงจุดแป๊บนึงนะครับ